กันว่าถ้าเลือกซื้อบ้านกับโครงการเอมัสดียังไง แนะนำให้ดูคลิปนี้จนจบ บอกเลยว่าเป็นประโยชน์มากๆ อันดับแรกจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลลูกค้า ตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาในโครงการ จนถึงลูกค้าได้รับบ้าน และก็โอนบ้านเสร็จและเรียบร้อย หลังการขายยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอีก บอกเลยว่าทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ไม่ว่าจะยื่นเช็คเอกสาร ยื่นขอสินเชื่อและโอนบ้านให้ลูกค้า บอกเลยว่าทุกขั้นตอนทางโครงการไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย อันดับ 2 ทางโครงการมีโปรโมชั่นเด็ดเด็ดโดนๆ ไม่โดนกดแน่นอนเพราะทางโครงการเลือกแต่สิ่งดีๆ ให้กับลูกค้า ไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนบอกเลยว่ามีแต่ให้กับให้ ข้อที่ 3 คือ ลูกค้าสามารถเลือกบ้านในแบบตัวเองที่อยากได้ได้เลย บอกเลยว่าทางโครงการตามใจลูกค้าสุดๆ ลูกค้าอยากได้แบบไหน โครงการตามใจแบบนั้นเลย และข้อสุดท้ายสำคัญมาก ลูกค้ามีตังเหลือไม่โดนหักค่าเปอร์เซ็นต์แน่นอน ใครที่สนใจคลิกหน้าโปรไฟล์ TikTok เลย